สวัสดีครับ วันนี้ครับ Ari Review กลับมาอยู่กับผมต่อนะนองนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยู่กับรองเท้าที่ต้องใช้คำว่าโคตรของโคตรพิเศษเลยนะครับ เป็นรองเท้าจากแบรนด์ Adidas นะครับ เรียกได้ว่าเป็นระดับตำนานเลยทีเดียวครับ กับรองเท้า adidas Predator 30 Limited Edition ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงหน้าของผมแล้วครับ กับเจ้ากล่องของรองเท้าตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเกิดมาผมก็ไม่เคยเห็นกล่องรองเท้าที่มีความฮารุฮาราขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ กับรองเท้า adidas Predator 30 นะครับ มาในกล่องที่เรียกได้ว่าเป็นคลาสสิกเหมือนกับสมบัติล้ำค่าในสมัยก่อนเลยนะครับ ย้อนไปถึงความเป็นตำนานของรองเท้าตัวนี้ครับกับ Predator นะครับผมนี่นะฮะจะมีสัญลักษณ์ของ Predator ที่เป็นฟอนต์ที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวปีที่ตัว Predator เนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับ ก็คือปี 1994 นั่นเองนะครับ Establish อยู่ตรงนี้นะครับ พร้อมกับตัวหมายเลข Run Number อยู่ตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ารองเท้าตัว Limited Edition ของ Predator 30 ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่าถูกผลิตออกมาเพียงแค่ 1,994 คู่นะครับ ตามจำนวนปีของทาง Predator ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเลยนะครับผม แล้วก็ตัวกล่องที่อยู่ตรงหน้าของผมนี้นะครับ มี run number อยู่ที่เลข 172 นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นใครมีตัวนี้บอกเลยไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับผม อย่างที่บอกไปครับโห กล่องนี่เหมือนกับสมบัติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเปิดไม่ธรรมดาแน่นอนนี่ การเปิดเหมือนกับกระเป๋าเดินทางในอดีตเลยนะครับ สมัยยุคคุณพ่อผมยังหนุ่มๆอยู่เลยนะครับผม นี่เปิดออกมาครับผม สิ่งที่เราจะเจอนะครับก็คือรองเท้า Predator นะฮะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม ซึ่งส่วนที่จะอยู่ตรงเขาเรียกว่าด้านในของฝากล่องตรงนี้นะครับ เป็น ลวดลายที่เหมือนกับสมบัติล้ำค่าเลยนะครับ แล้วก็รวบรวมรองเท้าของ Predator ในอดีตนะครับ ตั้งแต่ก่อตั้งมาในปี 1994 เลยนะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของ Predator ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปี 94 เนี่ยก็จะมีตัวเป็น Adidas Predator Cup นะฮะที่ก่อตั้งเป็นตัวรุ่นแรกนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะถูกผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เรียกได้ว่ารองเท้า Predator เนี่ยอยู่คู่กับวงการฟุตบอลมา 30 ปีเนี่ยมีนักฟุตบอลระดับโลก มากมายนะครับที่ได้สวมใส่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใครจดจำกันได้นะครับซีนาดีนซีดานนี่ใส่ตัวนี้นะฮะ Predator Accelerator ยิง Half Volley ในฟุตบอลโลกฟรอง98 มาแล้วนะครับ แล้วก็เดวิดเบคแฮมนะครับผมหรือว่าสตีเวนเจอราร์ดชาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยก็ได้สวมใส่ Predator ในรุ่นต่างๆ ลงเล่นในสมัยที่ตัวเองเนี่ยได้ค้าแข้งอยู่นะครับผมสิ่งที่เราจะเห็นถึงความแตกต่างกันไปนะครับใน Predator ที่ยุคที่มีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับลิ้นที่ถูกพับอยู่นะครับผมเนี่ยเหมือนกับตัวรองเท้าพิเศษรุ่นนี้นะครับเขาก็นำสัญลักษณ์ที่ Predator เนี่ยโด่งดังเนี่ยกลับมาอยู่ในตัวรองเท้าที่เป็น Limited Edition ของ Predator 30 รุ่นนี้นะครับผมส่วนของ Predator ที่เราเห็นในช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งที่ขาดหายไปก็คือตัวลิ้นที่เป็นสัญลักษณ์อันโด่งดังของ Predator นะครับในช่วงประมาณสักปี 09 ช่วงนี้นะฮะตัวลิ้นที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยจะถูก ถอดออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหลังที่เด็กใหม่ๆที่เติบโตมานี่ก็อาจจะไม่ได้เห็นลิ้นแบบนี้นะฮะในช่วงหลังเพราะว่า Predator เนี่ยได้นำลิ้นออกไปนะครับแต่ว่านี่ฮะเรียกได้ว่าทาง Adidas เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าแอบใส่ symbol ตัวลิ้นเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับเพราะว่า Predator 24 นะครับก็คือปี 2024 ในปีหน้าที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยแอบเห็นนะฮะว่า Predator เนี่ยจะกลับมามีลิ้นอีกครั้งหนึ่งยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมอ่ะโอเคครับเรามาดูตัวรองเท้าที่เป็น Limited Edition ตัวนี้นะครับที่ Predator 30 นะฮะโอ้โห บอกเลยว่าคลาสสิกจริงๆนะครับผมกับ Adidas ตัว Predator 30 Limited Edition ตัวนี้นะครับที่ทาง Adidas ได้ทำออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปีของ Adidas Predator นะครับผมมาในสีที่เรียกได้ว่าเป็นสีคลาสสิกเลยนะครับสีดำแล้วก็สีแดงแบบเบอร์กันดีตรงนี้นะครับพร้อมกับสีขาวตรงสัญลักษณ์3แถบของ Adidas ตัวนี้นะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับผมเขาเรียกว่าสมราคากับตัว Limited ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวของหนังนะครับผมตัวหนังเนี่ยจริงเป็นหนังสังเคราะห์นะครับแต่ว่าทาง Adidas เนี่ยได้เหมือนทำลวดลายให้คล้ายๆกับเป็น Predator เลยนะฮะ Predator คือตัวนักล่านะครับเนี่ยเป็นหนังของนักล่าเลยนะครับผมซึ่งก็จะมีแถบปั่นนะฮะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ที่ถูกใส่เข้ามาด้วยนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของทาง Predator อยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ฮะนี่ตัวลิ้นตัวนี้นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ที่โด่งดังมากๆของ Predator ในอดีตนะครับนี่ก็จะเป็นลิ้นแบบนี้เลยในยุคเด็กใหม่ๆนี่อาจจะไม่ได้ทันแล้วนะครับกับตัวลิ้นแบบนี้นะครับผม เพราะว่าห่างหายไปตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2009 เลยนะครับกับตัวลิ้นนี้ ซึ่งเวลาใส่ลงเล่นนี่เขาจะพับแบบนี้นะฮะ ผมนี่ทันแบบวัยเด็กๆเลยนะอีกหนึ่งจุดที่ถูกใส่เข้ามานะครับสัญลักษณ์ของ Predator อยู่ตรงนี้นะครับผมพร้อมกับ หมายเลข 30 นะฮะอยู่บริเวณ ตรงส้นเท้าด้านในนะครับ30 ฉลองครบรอบ 30 ปีของ Adidas Predator นะครับผม หลังจากได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสผมบอกเลยนะฮะว่าสวยงามมากๆจริงๆนะครับสมกับการเป็นตำนานของ adidas Predator เลยนะครับในการที่นำลิ้นที่เป็นเอกลักษณ์กลับมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถูกผลิตออกมา 1,994 คู่นะครับก็เป็นตามจำนวนปีที่ adidas Predator ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาเลยนะครับก็ 1,994 นะครับผมแล้วก็สำหรับราคาของตัวรองเท้า adidas Predator 30 Limited Edition คู่นี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนผ่านช่องทางเว็บไซต์ครับ arifootballstore.com นะครับผมก็เราจำกัดสิทธิ์ 1 Account ต่อ 1 สิทธิ์เท่านั้นนะครับถ้าใครต้องการก็อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนกันนะครับเราเปิดให้ลงทะเบียนถึงวันที่ 8 ธันวาคมนะครับเวลา 9:59 น.เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศผู้โชคดีที่ได้รับสิทธิ์ในการซื้อนะครับผ่านช่องทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนกับเว็บไซต์ arifootballstore.com เอาไว้นะครับผมขอให้คุณเป็นผู้โชคดีนะครับแล้วก็ใครที่เป็นสาวก Predator ยังไงเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับมีมาอีกแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมต่อนองและ Ari Review ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ